กว่า โอเค สวัสดี สวัสดี
สวัส
ยินดีที่พบกัน
ดี
เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดี สวัสดี
ที่
ยินดีที่พบกัน
ที่พบกัน
เธอและฉัน
เธอ และฉัน
กัน ส
กัน
วัสดีสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดี สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
ทำไมไม่เรียนครับ
วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่เท่าไหร่คะ
สี่ค่ะ
วันจันทร์ที่สี่เดือนอะไร เราเปลี่ยนเดือนใหม่แล้วนะ เดือนอะไรเอ่ย
โอ
ออกไปไป้นั่งเรียนไป
ค่ะ
เดือนตุลาคมค่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ตุลาคม
เอาละสำหรับในอาทิตย์นี้จะมีการสอบของ teacher ทั้งหมด สาม วันนะคะ มีวันจันทร์วันอังคารแล้วก็วันพุธนะคะ ก็คือ teacher เนี่ยเขาก็จะเปิด Zoom แล้วเขาก็จะอธิบายเด็กๆนิดหน่อย แล้วก็อธิบายวิธีการทำนะคะ ข้อสอบของเด็กๆนะคะ ข้อสอบของเด็กๆมีทั้งหมด สาม ชุด ชุดละ สิบ ข้อ ง่ายๆ เมื่อเช้าใครทำแล้วบ้างเอ่ย ทำหรือยัง
หนูค่ะ
โอ้เก่งมากเก่งมากยอดเยี่ยมค่ะ ก็ให้ผู้ปกครองนะคะปริ้นข้อสอบแล้วก็เด็กๆทำให้เด็กๆทำด้วยลายมือตัวเองนะคะ ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเขียนนะคะ น้องสามารถทำได้ด้วยตัวเองเลย เพราะว่าข้อสอบไม่ได้ยากนะคะ เมื่อเด็กๆทำครบเสร็จหมดแล้ว เด็กๆก็ เก็บงานทั้งหมดเลยนะที่เด็กๆทำนะคะ ของคุณครูฝนด้วยของ teacher ด้วยนะคะ เอามาส่งใครที่สะดวกส่งส่งได้เลยนะคะ ใครที่ทำครบเสร็จหมดแล้ว ส่งได้ตั้งแต่วันพฤหัสเป็นต้นไปเลยนะคะถ้าไม่สะดวกเด็กๆก็หยุดเสาร์
ตั้งอย่างนั้น ครูฝนมายัง
มาแล้ว
อาทิตย์เด็กๆก็ทำให้จบก่อนนะคะ
มาแล้วเราก็ แล้วเราก็ทำอะไรกันอยู่
แล้วค่อยเอามาส่ง เด็กๆทำแค่ใบงานนะคะทำในชีททำในหนังสือทำในสมุดแค่นั้นนะคะ ส่วนกิจกรรมศิลปะนะคะ ที่เราประดิษฐ์ที่เราทำเด็กๆเก็บไว้ด้วยตัวเองเลยนะคะ เด็กๆเก็บไว้เล่นเองนะคะ ไม่ต้องเอามาส่งคุณครูให้คะแนนไว้แล้วค่ะโอเคสำหรับวันนี้ ที่เราจะเรียนกันนะคะ หน่วยสุดท้ายของภาษาไทย ก็คือหน่วย อากาศนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะ เอาใหม่เอาใหม่หน้าจอมาไม่ครบ เอาละค่ะมาแล้ว กิจกรรมเสริมประสบการณ์สำหรับอาทิตย์นี้ของเราอยู่ในหน่วยอากาศค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันสิว่า อากาศเนี่ยมันเป็นยังไงเด็กๆรู้จักเจ้าอากาศมากแค่ไหนนะคะ คุณครูมีคำกรอนเกี่ยวกับอากาศมาฝากนะคะ ลมคืออากาศ ต้องการที่อยู่ ถ้าเป่าฟองสบู่ ก็ลอย ฟูฟอง เป่าลูกโป่งพอง น่าลองน่าเล่น แสนสนุกทุกเย็นได้เล่นลมเอ่ย ลมกับอากาศมันเหมือนกันไหมคะเด็กๆ เหมือนกันเลย ลมกับอากาศก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยแหละค่ะ
เหมือนค่ะ
ที่เด็กๆมองไม่เห็นเด็กๆมองเห็นไหมคะ มองไม่เห็นเลย
ไม่เห็นค่ะ
หน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
สังเกตด้วยกัน
แต่ว่าเรารู้สึกได้ เด็กๆลองเอามือพัดไปพัดมาเราก็จะรู้สึกได้ เด็กๆลองเอามือป้องที่ป้องที่ปากนะคะ แล้วเป่า เด็กๆก็จะรู้สึกว่าอากาศเนี่ยเขาสัมผัสตัวเราเขาสัมผัสบนมือเราด้วยล่ะค่ะ อากาศนะคะ มีไว้ให้มนุษย์ มนุษย์ก็คือคนค่ะ เอาไว้หายใจ อากาศก็มีไว้ให้เจ้าสัตว์ทั้งหลายหายใจ ไม่ว่าสัตว์นั้นจะอยู่บนบก หรือว่าจะอยู่ในน้ำ เด็กๆคะในน้ำก็มีอากาศนะคะ อากาศแฝงตัวอยู่ในน้ำ สัตว์ทั้งหลายเขาจะหายใจโดยใช้ครีบ โดยใช้เหงือก เหงือกนะคะ ที่อยู่ใต้ผิวหนังของเขา ดักอากาศแล้วก็หายใจเวลาที่เขาอยู่ในน้ำ แต่ถ้าเกิดอยู่บนบกก็ใช้ปอดเหมือนคนเลยค่ะ หายใจเข้าหายใจออกแบบนี้ สุดท้ายค่ะ พืชเขาก็ใช้อากาศหายใจเหมือนกันนะคะ พืชเขาจะใช้อากาศหายใจเนี่ยเขาจะหายใจทางใบ เขาจะมีใบเยอะแยะมากมายเลย เขาจะหายใจทางใบค่ะ จมูกเขาอยู่ที่ใบ อ่ะ คุณครูฝนมีคำถามให้เด็กๆตอบนะคะ คำถามข้อที่หนึ่งถามว่า มนุษย์ มนุษย์นะคะ ไม่ใช้อากาศในการหายใจจริงหรือไม่
ไม่ค่ะ
เด็กๆตอบว่าอะไรคะ
ไม่
เปิดไมค์ก่อน เปิดไมค์ลูก เด็กๆเปิดไมค์ด้วย เด็กว่าจริงไหม มนุษย์เนี่ยเขาไม่ใช้อากาศในการหายใจ คำตอบก็คือ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่จริงใช่แล้วค่ะคำตอบก็คือไม่ใช่ไม่จริงมนุษย์ใช้อากาศในการหายใจ เราขาดอากาศได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ โอ้ย
ไม่ได้ค่ะ
เด็กๆลองบีบจมูกดูเนี่ยเราไม่มีอากาศหายใจเราก็จะ ตายค่ะเด็กๆเพราะฉะนั้นห้ามอะไรเอาอะไรแหย่เข้าไปในจมูกนะคะเพราะไม่งั้นอากาศเขาจะเข้าไปในตัวเราไม่ได้เราก็จะตายค่ะ
ตาย
ต่อไปค่ะคำถามถามว่า ลม ลมก็คืออากาศใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าคำตอบคือใช่ค่ะ
ลูก แกดูครับ
ลมก็คืออากาศนั่นเองลมคืออากาศที่มันเคลื่อนที่ถ้าอยู่เฉยๆจะเรียกว่าอากาศแต่ถ้าเขาเคลื่อนที่ไปมาแล้วเราสัมผัสกับตัวเราหรือเนี่ยเขาจะเรียกว่าลมค่ะ ต่อไปคำถามข้อต่อไปก็คือสัตว์ ใช้อากาศหายใจใช่หรือไม่คำตอบ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะสัตว์เขาก็ใช้อากาศในการหายใจเหมือนเราสัตว์บกใช้อะไรหายใจ
ปอด จมูก
ใช้จมูกใช้ปอดในการหายใจ ถ้าเป็นสัตว์น้ำใช้อะไรคะ
คิด
ใช้อะไรเอ่ย ใช้เหงือกค่ะเหงือกเหงือกเขาอยู่ในปลาก็อยู่ใต้ผิวหนังนะคะเด็กๆคะสัตว์บกลงไปหายใจในน้ำได้หรือเปล่าเหมือนกับคนคนลงไปหายใจในน้ำได้ไหมคะ
เงือกค่ะ แม่พูด ได้ ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะอะไรถึงไม่ได้
จะตาย
เพราะเราไม่มีอะไร
จะจมน้ำตายค่ะ
เพราะเราไม่มีอะไร
แต่ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยค่ะ
เพราะเราไม่มีเหงือกไว้หายใจค่ะเพราะฉะนั้นเราอยู่ในน้ำเราจะหายใจไม่ได้ดังนั้น
ไม่ใช่ปลานะมันจะจระเข้นะ บ้ามีงูเหลือมด้วย
เราต้องฝึกว่ายน้ำนะคะถ้าเด็กๆฝึกว่ายน้ำเด็กๆก็จะลอยตัวอยู่บนผิวน้ำเด็กๆก็จะไม่จมลงไปในน้ำเพราะถ้าจมลงไปเด็กๆจะ
ด้วยไม่เป็น
หายใจเอาน้ำเข้าปอดจะทำให้เด็กๆเสียชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องฝึกว่ายน้ำด้วยนะคะใครว่ายน้ำเป็นบ้างเอ่ย
ปอดครับ
ว่ายไม่
ปอด
ฝึกว่ายน้ำนะคะสัตว์ใช้อากาศในการหายใจเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปคำถามข้อต่อไปค่ะ
จะทำน้ำขึ้น
ว่า พืช ไม่ใช้อากาศในการหายใจจริงหรือไม่คำตอบก็คือ
จริง
คือ คือ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ พืชใช้อากาศในการหายใจไหมคะเด็กๆคะ
ใช่ค่ะ
ใช้ แล้วพืชเขาหายใจตรงไหนคะเด็กๆ
ไปค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะพี่ชาย พืชเขาใช้ใบค่ะ เขาจะมีใบเนี่ยในการหายใจ ส่วนคนใช้จมูก ส่วนสัตว์น้ำก็ใช้เหงือกค่ะ โอเค
น้ำ
ต่อไปเด็กๆค่ะ คุณครูฝนมีอากาศ มีไอน้ำที่รวมตัวกัน แล้วลอยขึ้นบนท้องฟ้าเราเรียกว่า เมฆ วันนี้คุณครูฝนมีเมฆมาให้เด็กๆจับคู่
ค่ะ
เด็กๆจับคู่เมฆเลยค่ะ ใช้ปากกาคนละสีนะจ๊ะ จับคู่ให้หน่อยค่ะ ทำได้เลย เดี๋ยวจะได้มาเฉลยค่ะ ออกัสค่ะ เส้นสีฟ้า ภูเส้นสีเทา
เออ
เออ ใครเอ่ย
ขอสีชมพูนะ
อ่าเอาคนละสีนะ ชีต้ามาแล้ว ชีต้าสีเหลือง
เอาสีชมพู
น้องโปรดสีส้มอ่อน สีเนื้อ สีเนื้อ
เอาสีแดง สีเขียวก็ได้เอาสีเขียว
อ่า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 คุณครูรอ
เขียวหน่อย
คุณครูรอ ยังไม่ครบ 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 โอเค พี่สายใช้สีแดง โอเคค่ะ
ขอให้หน่อย
ก็อันนี้ของชีต้า ชีต้าค่ะ โอเค เรียบร้อย
ยังไม่
โอ้ย
สีแดงเหมือนคนอื่น
โอเค อ้าว เดี๋ยวคุณครูฝนจะขึ้นอันใหม่อันใหม่
คุณครูครับ คุณครูครับแต่ผมยังไม่ได้เขียนนะครับแต่ผมไม่เขียนนะครับ
ครับ ครับ ไม่เขียนก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร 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 เอ๊ะ ทำไมมันไม่ออก อ่า เดี๋ยวคุณครูฝนจะเฉลย อ่า ก้อนแรกนะคะ ก้อนแรก ก้อนแรก โอเค ก้อนที่สองและ ก็ก้อนเมฆก้อนที่สามนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ โอเค ต่อไปค่ะ ต่อไป ต่อไป หน้านี้ค่ะ เขาถามว่า
อยู่
ให้เด็กๆทายจำนวนก้อนเมฆที่เด็กๆเห็นหน้านี้มีทั้งหมดกี่ก้อน
ค่ะ
ให้เด็กๆใส่หมายเลขตรงพื้นที่ว่างๆข้างนี้เลยค่ะ อ้าวเขียนค่ะ ปากกาคนละสีนะจ๊ะ พี่ภูมาแล้วค่ะ พี่ภูบอกสาม ออกัสบอกสาม น้องโปรดบอกสาม น้องสายก็บอกว่าสาม ไม่ครบเลยค่ะ ชีต้าก็บอกว่าสาม ครบหรือยังครบหรือยังใครไม่ตอบใครยังไม่ตอบยังมีคนไม่ตอบนะ
ไม่เนี่ย
ตอนนี้ฉันได้ชื่อ แปดคนที่เนี่ย
เล็บโป้งใส่แดง
เป็นซ้อเหมือนกัน
เอาขัดอีกแล้วขัดอีกแล้ว
น้องนัทบอกว่าสามเหมือนกัน
เอาเอาไม้ลวกไม่น่าไม้อ่ะ
โอเค โอเค อ้าวเด็กๆ เอ้ยชีต้าเลขห้ามาไงอะชีต้าจ้าก้อนเมฆมีทั้งหมดกี่ก้อน
เฮ้ย
อ้าวเรามาช่วยกันนับค่ะก้อนเมฆมีทั้งหมด
ด้วยกันนะ
ย่าเก็บให้หน่อยดิ
หนึ่ง สอง
หนึ่งก้อน
สอง
สองก้อนและ สามก้อนนะคะ เด็กๆเก่ง
ก้อนค่ะ
เลย
เร็วๆมาเก็บ
ก้อนเมฆมีทั้งหมดสามก้อนค่ะ
นี่
เด็กๆไปข้อต่อไปค่ะ
โอ้ยมันเก็บ เก็บ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เบาๆค่ะลูกขาเบาๆค่ะ พี่นัทใจเย็นพี่นัท อ่ะเด็กๆขาหน้านี้
โอ้โห
หน้านี้เขาให้ทายจำนวนก้อนเมฆว่าเด็กๆเห็นก้อนเมฆทั้งหมดกี่ก้อนเขียนเลยค่ะพี่ภูเขียนเลขสองมาพี่ภูเขาบอกเขาเห็นสองก้อน คนอื่นล่ะคะ เอ่อน้องนิวบอกสี่ น้องนิวเขียนเลขสี่มา ชีต้าเขียนเลขสองน้องโปรดเขียนเลขสอง ใครอีกใครอีก พี่ทรายขาพี่ทรายพี่ทรายเขียนหรือยังอ่าเขียนแล้วพี่ทรายเขียนเลขสองมา
แต่ว่าคุณถูกไปฝักไม่ได้เขียนแล้วใช่ไหม
ออกัสก็เขียนเลขสองมา
หน้าต่อ
อ่า ครบหรือยังครบทุกคนหรือยัง เรามาดูกันดีกว่าค่ะก้อนเมฆของเรามีทั้งหมด หนึ่ง
หนึ่งสองค่ะ
สองค่ะก้อนเมฆเรามีทั้งหมด
จุดแดง
สองก้อนนั่นเอง
อันเปิดมาเขียนด้วย ใครจะ จ้ะ
ก้อนเมฆเรามีทั้งหมดสองก้อนค่ะ โอเค อ้าวเด็กๆเตรียมกระดาษค่ะเตรียมกระดาษค่ะพี่นัท พอแล้วพอแล้วพี่นัทพอแล้ว
โอ้ยอย่าไปทำ
อ้าวเด็กๆเตรียมกระดาษค่ะ
ผมไม่ทำ
จะไปจดทำไม
นับ
กระดาษเลยค่ะ
ทำ เขียน
เออก็เอาเถอะ
อืม
ครูก็เอง
ให้เด็กๆเขียนคำ เขียนคำค่ะตามที่กำหนดให้และวาดภาพอากาศ เด็กๆไม่ต้องเขียนโจทย์เด็กๆเขียนเลขหนึ่งเลยค่ะ เด็กๆเขียนเลขหนึ่งและเด็กๆก็เขียนคำว่า
เป็นเลขหนึ่ง
อา
อากาศ
กาศ
อ่ะเขียน
ออ่าง
ข้อหนึ่งอากาศ
สระอากอไก่สระอาและตัวสอสาลาค่ะ
เขียนเขียน
เปิด
คำที่หนึ่งเด็กๆเขียนเลขเลยนะคะเด็กๆไม่ต้องเขียนโจทย์นะคะเด็กๆเขียนเลขหนึ่งเลยค่ะแล้วก็เขียนคำว่า
ข้อหนึ่ง
อากาศค่ะ
ใส่ใช่ไหม อ่า
อืมแต่ก็ลา เขียนให้มันสุกถูกหน่อย
มึงออกไปไกลๆกูเจ็บ
เขียนมันชัดๆหน่อย
แล้วก็มีหู
ไปก็ได้ไม่อยู่กับมึงก็ได้ไม่เห็นมีปัญหาเลยกลับบ้านกู
ว่ามัน
อันนี้หน่อยเดี๋ยวก็พลาดไปเขียนไม่ทันเขาอีก
หางเหมือนสอเสือ
เข้าไปโชว์ หาไม่เจออีกแล้ว
ช่วยหน่อย
คำที่สองค่ะเด็กๆใส่หมายเลขสองค่ะแล้วก็เขียนคำว่า ลมค่ะลอลิงมอม้าค่ะอ่านว่าลมค่ะ
เขียน
ลม
นี่ ข้อสองลม
เราลิง
คำนี้ง่ายมากๆเลยคำว่าลมคุณครูฝนไปคำต่อไปเลยนะคะ
แอะ
คำต่อไปค่ะคำที่สามค่ะคือคำว่า หายใจ
ข้อสาม
หายใจ
เออเน็ตมายัง
ได้เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมา
หอหีบสระอา ยอยักษ์ สระไอไม้มาลายจอจานค่ะ
อ๋อดี ผมไปก่อน
บอเรียนเพิ่มพูนตกห้องหรือ
สระอา
อ่า
ยอยักษ์
เฮ้ย
เมื่อเด็กๆเขียนคำครบทั้งสามคำแล้วให้เด็กๆวาดภาพเจ้าอากาศค่ะของคุณครูฝนวาดเป็นแบบนี้ ต่อไปก็เขียนชื่อค่ะและเขียนเลขที่งานวันนี้มีแค่นี้ค่ะ เด็กๆคะ อากาศมีสีไหมคะ
ไม่มี
อ่าถูกต้องค่ะ
ไม่มีค่ะ
อากาศเขาจะไม่มีสีเด็กๆคะอากาศมีกลิ่นไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี
ค่ะ
อากาศมีตัวตนไหมคะ
ไม่
เรียนเล็ก
เป็นตัวตนที่เรามองเห็นได้ไหมคะ
ไหม
ไม่
ไม่มี แล้วเด็กๆสามารถสัมผัสอากาศได้ไหมคะ
ได้
ไม่ได้ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่นเด็กๆยกมือขึ้นมาแล้วโบกไปมาค่ะ เด็กๆก็จะเจออากาศ หรือไม่เด็กๆก็เอามือป้องที่ปาก
ใช่ป่ะ
เด็กๆก็เป่าลมออกมาค่ะ
เออ
แบบนี้เด็กๆก็จะมีอากาศอยู่ในมือเลยค่ะ อากาศที่มันเคลื่อนที่ไปมาเราจะเรียกว่าลม เวลาที่เราเป่า เราก็เลยเรียกว่าเราเป่าลมค่ะ ใครเสร็จแล้วเอามาโชว์หน่อยค่ะ
เอาไม่ได้ก่อนโชว์ครูก่อนเดี๋ยวเขียนชื่อ โชว์เขียนชื่อโชว์ครูก่อนเด็ก
ใครเสร็จแล้วเอามาให้ดูกันหน่อยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่มาดู แล้วก็มารับชมคลิปย้อนหลังนะคะ เด็กๆเนี่ยสามารถเตรียมงานเตรียมทั้งหมดของเด็กๆนะคะ เก็บใส่ซองใส่แฟ้มนะคะ
เดี๋ยวครับคุณครู
แยกเป็นของคุณครูฝนกับแยกเป็นของ
ครูครับ
teacher นะคะสำหรับบางคนที่ส่งแล้วนะคะก็เอาของใหม่มาส่ง
คุณครูครับผู้ขอครับ
นะคะใครที่ยังไม่เคยส่งเลยเนี่ยเอามาส่งคุณครูด้วยนะคะ ของพี่ออกัสยอดเยี่ยมค่ะ ของพี่ทรายเสร็จแล้วเก่งมากเลย ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เขียนชื่อนะคะนามสกุลเขียนเลขที่ถ่ายรูปส่ง
ครูยังมองไม่เห็น
กล้อง
มาเลยค่ะ
ของครู
ช่าง
มาเขียนชื่อ
ยังหาอะไรมาทับให้หน่อย
เขียนนามสกุลด้วยนะคะ เขียนเลขที่มาด้วยนะ พี่นิวทำได้ไหมครับ ครับ
โอ้ อันดับ
ทำได้ไหมครับ โอเค พี่นิวไม่ค่อยได้เข้าเนาะแล้วไม่ค่อยได้เจอกันเลยเนาะ
ก็วันนั้นยังเข้าตัวเลขไม่ได้เลยเปลี่ยนเป็นตัวเลขเล็กๆนี่
อ๋อ คุณครูใช้รหัสยากใช่ไหม บางทีมันก็เข้าได้ บางทีมันก็เข้าไม่ได้ครูฝนก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวครูฝนจะต้องไปศึกษาก่อนนะครับ น้องนิวจะได้เข้าได้ตลอดทุกครั้งเลยเนาะ พี่ไคเซนทำได้ไหมครับ โอเคค่ะ
เขียนชื่อเสร็จแล้วค่ะคุณครู
โอ้โหพี่ทรายอ่ะ เก่งจังเลยอ่ะ เร็วมากเลย ถ่ายรูปเลยค่ะ ส่งมาเลยค่ะ ส่งมาในไลน์เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูฝนได้
เอ้ยหาไม่เป็นผมไม่เป็นด้วย
ไม่เป็นไร ใครที่ยังถ่ายรูปไม่ได้ เดี๋ยวรอคุณพ่อคุณแม่กลับมาตอนเย็นแล้วค่อยถ่ายรูปมาก็ได้นะคะ
เป็นแล้วหนูสายเรื่องไม่ต้องออก
วิแต่ถ่ายรูปมันง่ายมากเลยนะ เด็กๆก็เอากระดาษนะคะ
ไม่อยู่
วางลงกับพื้นแล้วเด็กๆก็ถือโทรศัพท์แล้วก็เปิดกล้องแล้วเด็กๆก็ถ่ายรูปแค่นี้แหละ ไม่ต้องเห็นตัวเด็กๆก็ได้เห็นแต่งานของเด็กๆก็ได้ค่ะ
คุณครูฝนคะ
พี่ออกัส
เสร็จแล้วค่ะ ที่บ้านอะย่าอยู่กับอากาศอะย่าถ่ายตัวอากาศย่าถ่ายอากาศนั่งอยู่อะคะ
ค่ะ ได้เหมือนกันได้เหมือนกันคุณครูฝนเห็นคุณครูฝนเห็นออกัสทุกรูปเลย
หือ
พี่นิวเขียนจอทำไมเนี่ย ลบเลยเพื่อนๆเขายังทำงานอยู่นะครับ
ยาก
อ่าโอเคขอบคุณมากครับ ตอนนี้ไคเซนเสร็จแล้วเรียบร้อยเก่งมากเลยค่ะพี่ไคเซนสวยจังเลยอะอากาศของไคเซนสวยอะเหมือนของคุณครูเลย
ถ้าไม่เขียนน่ะเขาเขียนให้เขียนอะไรล่ะข้างบนน่ะ
เก่งจังเลย
จงเขียนตามคำสั่ง
ของพี่ชีต้าโอ้โห
และวาดภาพ
ชีต้าต้องใกล้ๆจอหน่อยลูก คุณครูไม่เห็นอะ
วาดรูปเล็กๆอ๋อขาดกันพอดี
พี่ออกัสลบเบาๆ
นะ ลมเข้าไปทางโน้นทำไมลมไปทางนี้
โอเคค่ะของพี่ชีต้ายอดเยี่ยม
ไม่มีลมมา
โอเค
อันนี้ของพี่นัทพี่
มีสิ
เดี๋ยวลบก่อน
นัทครูไม่เห็นนะคะ
นะ อ้าวของพี่นัทเป็นสีแดงเลย
มันใหญ่ไปทำอันเล็กๆลบให้เกลี้ยงดิ
ตัวอะไร
ไม่ได้ยิน
ทำอันเล็กๆเออ อันเล็กๆอันเล็กๆใหญ่ไป
อ้าวพี่สตังค์เพิ่งมาเหรอเพิ่งเจอกันล่ะค่ะ
เอาใหญ่อีกแล้ว แล้วมันระบายสียาก
คุณครูคะเดี๋ยวเอาไปส่งวันพฤหัสนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เพราะว่าในในอาทิตย์นี้ของ teacher เขาจะไม่มีอะไรสอนเราแล้วเขาจะมี
ขอมือ
อ่ะ
แค่ทบทวน ส่วนของคุณครูฝนนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นใบงาน ซึ่งคุณแม่ก็สามารถทำใบงานล่วงหน้าเลย
ขอมือ
ส่วนส่วนใบงานที่เป็นประจำวันที่เราซูมเนี่ยค่ะ
ขอมือเอสอะไร
ก็คือส่งในไลน์อย่างเดียวได้ ไม่ต้องเอาตัวจริงมาส่งได้ค่ะ คุณครูฝนตรวจจากในไลน์ได้
ได้ค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ
สะดวกนะคะก็คือสามารถส่งได้เลย
เทอม เทอมหน้าเปิดเทอม วันที่หนึ่งพฤศจิกาไหมคะ
ตามตามระเบียบที่เขากำหนดไว้อะค่ะ คือจะเป็นวันที่หนึ่งพฤศจิกา แล้วก็ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่ที่ผู้ว่าค่ะว่าท่านจะอนุญาตหรือ
ลมไปอยู่ตรงหูเลยนี่
บอ
เปล่า
ย
ปากอยู่นี่
แต่ว่าเราทำเรื่องว่าเราจะเปิดค่ะ
ผิดแล้ว
เอ้ย ไปละ
ย่าบอกผิด
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ลมอะไรมันออกจากปาก
<laughs> เด็กๆคะตอนนี้
ลมไม่
zoom ของคุณครูฝนขึ้นเวลาว่าจะหมดเวลา
ลมมันต้องออกจากปาก นี่ไปออกจาก
ลมมัน
แล้ว
หู
ดังนั้นเดี๋ยวคุณครูฝนให้เด็กๆทำงานให้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อย
ลมมันไม่จำ ลมมันไม่มีหน้าตาครับย่า
ส่งมาแล้วกันนะคะ
กบออกด้วยแล้วก็ลบออก
ละเดี๋ยวตอนบ่ายเด็กๆก็เรียนกับ teacher นะคะ
ย่า
แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีข้อสอบของ
ลมมันไม่มีหน้าตา
teacher อีกหนึ่ง
M E E R
มันก็ต้องมีที่
ไปทำได้เด็กๆ
ที่ออก
ที่ออกมันคือทั้งตัว
สามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้มาพบกับคุณครูฝนสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
นี่คือลมหายใจลมหายใจมันก็ต้องออกจากปาก
ออกจากป่าได้ไงเรา
ขอบพระคุณมากแล้วขอบคุณค่ะ
ลมมันต้องออกจากปากเราก็วาดเป็นรูปเล็กมานี่ทำให้ดู
ของขวัญเก่าเยอะๆนะคะ พบกันเร็วๆนี้ คุณฝนครูฝนอยากเจอเด็กๆมากเลยนะเนี่ย
เอาอีกละรูปใหญ่ๆเอาวาดตรงนี้สิวาดตรงนี้
แล้วเจอกันนะคะ
โอ้ยใจว่าตรงไหนเออ